รู้นะว่ายืดผมมันไม่ดี พยายามหยุดยืดผมมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที มาหาสาเลยค่ะ เดี๋ยวสาจะเป็นพี่เลี้ยงให้นะคะ บางครั้งการที่เราทำอะไรคนเดียวเนี่ยมันก็ยากที่จะฝ่าฟันไปได้ โดยเฉพาะการหยุดยืดผม มันเป็นอะไรที่ challenge มากๆเลย โดยเฉพาะในช่วงแรกๆที่ผมข้างบนหยิกข้างล่างตรง แล้วไม่รู้จะจัดการยังไง อันนี้สาเข้าใจเลยนะคะ วันนี้นะคะสามีโปรแกรมนะคะ ดูแลผมหยิกตลอด 1 ปีนะคะ สาจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณ ช่วยให้คุณหยุดยืดผมได้จริง ๆ ตลอดชีวิตนะคะ สาจะมีแนะนำทุกอย่างตั้งแต่ขั้นตอนการดูแลผมแบบ basic ไปจนถึงขั้น advance นะ ถ้าคุณอยากหยุดยืดผมอย่างจริงจัง แล้วไม่อยากลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้ว อยากหยุดยืดผมณตอนนี้เลย ติดต่อเข้ามาหาสาได้เลยค่ะ สาจะเป็นพี่เลี้ยงให้คุณค่ะ และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากราคา 4,990 บาท เหลือเพียงราคา 1,990 บาท เฉพาะ 10 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ รีบมาจองคิวกันเลยค่ะ